นะคะลูกๆบ้านไหนนะคะที่มีปัญหาคือแบบถ่ายยากถ่ายแข็งสามารถที่จะเอาไปให้น้องทานได้นะ อ๋อขวดข้างหลังคืออะไร ยัวร์อิมมูโอเมก้านะคะจะเป็นวิตามินนะคะที่ลูกชายแม่โบทานอยู่นี้ช่วยเรื่องอะไรยังไงบ้าง ยัวร์อิมมูโอเมก้าเองนะคะเป็นวิตามินนะคะสำหรับเด็กนะคะสามารถทานได้ที่น้องนะคะอายุ สอง ปีขึ้นไปนะคะจะมีส่วนประกอบพรีไบโอติกจะมีในส่วนกอสแล้วก็เบต้ากลูแคนช่วยเรื่องลำไส้ไส้ลูกดีนะคะภูมิคุ้มกันลูกดีขึ้นได้ในเรื่องของการขับถ่ายดีอึนิ่มนะคะลูกๆบ้านไหนนะคะที่มีปัญหาคือแบบถ่ายยากถ่ายแข็งนะคะเนาะที่อายุ สอง ปีขึ้นไปสามารถที่จะเอาไปให้น้องทานได้นะคะเสริมภูมิคุ้มกันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกลำไส้ดีนะคะก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันลูกดีขึ้นได้ด้วยแล้วก็ตัวนี้นะคะเนาะจะมีในส่วนของ elderberry นะคะเนาะ green acerola cherry นะคะเนาะเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่า elderberry นะคะกับ green acerola cherry นะคะเนาะก็คือเป็นตัวนะคะที่ช่วยลดอาการความรุนแรงของหวัดนะคะแล้วก็ลดระยะเวลาของการเป็นหวัดลงได้กินเสริมภูมิคุ้มกันให้กับลูกๆได้แล้วก็ที่สำคัญคือจะมีในส่วนของตัวช่วยบำรุงสมองลูกโอเมก้าสามนะคะ อี พี เอ DHA นะคะบำรุงประสาทนะคะแล้วก็บำรุงสมองอนุสิทธิบัตรนะคะของยัวเท่านั้นนะคะตัวนี้ได้จับจองนะคะเอาไปทดลองให้ลูกๆทานนะคะนะคะตัวนี้ค่ะ ยัวร์อิมมูโอเมก้า จี ซิก พี ดี นะคะสามารถที่จะทานได้นะคะเนาะสั่งซื้อได้ที่ไหนคุณแม่อ่ะถ้าคุณแม่นะคะที่อยู่ทางบ้านฟ้านะคะไปได้เลยนะคะแม่โบแปะลิงก์ให้ทางด้านบนแล้วนะคะ ยัวเบต้ากลูแคนนะคะ